ฝึกอ่านเตรียมสอบ RT อุทยาน บริจาค ลพบุรี อพยพ บำเพ็ญ บิณฑบาต สุขภาพ ยาเสพติด มิตรภาพ ไปกรุงเทพ กองทัพมด บริเวณ สถานที่ ปฏิบัติ ประเพณี ปฏิเสธ ขยะ เทศนา โทรทัศน์ พลาสติก ธนบัตร บริวาร พยาบาล กตัญญู สัญญาณไฟ ธนาคาร คูณหาร คืนวันเพ็ญ กระดาษ โทรเลข ภาชนะ ยุคสมัย สามัคคี ความสุข บริโภค ใบหญ้า สามารถ ตัวเลข ปุ๋ยหมัก คุณครู ชื่นชม นักเรียน เมฆหมอก ก้อนเมฆ โชคดี กองทัพ น่าอยู่ ยีราฟ กรุงเทพ ปรากฏ ตักบาตร โทรทัศน์ รูปภาพ สาปแช่ง รับทราบ สาเหตุ ตำรวจ การเกิด ก่ออิฐ เป็นเหตุ สำเร็จ เจ็บป่วย รสชาติ ประเทศ อากาศ ประกาศ รสเผ็ด ขับรถ กล้าหาญ อาชีพ ลิฟต์ วันเสาร์ อินทรี มหัศจรรย์ อาทิตย์ แพทย์ กษัตริย์ ซื่อสัตย์ เครื่องบิน รถยนต์ ภาพยนตร์ สร้างสรรค์ สบู่ เหตุการณ์ ประดิษฐ์ พันยา สรรเสริญ ธรรมชาติ วรรณยุกต์ กรรไกร สนามหญ้า ขอพร คลุกคลี แมลง สนุกสนาน เพลิดเพลิน เชื้อโรค มีดพร้า เศร้าโศก เกสร ท่องเที่ยว จรวด เปิดเทอม อวยพร ตลาด พระเมตตา สับปะรด ในหลวง บุญคุณ ปลูกผัก ผลไม้ เมืองหนาว ก๋วยเตี๋ยว ลิ้นจี่ บ๊วย เห็ดนางฟ้า ช้อนส้อม เลี้ยงสัตว์ หมู เป็ด ไก่ คุ้ยเขี่ย หมาป่า ขายกล้วย ว่ายน้ำ อยู่อย่าง เบื่อหน่าย หนังสือ พระองค์ เหมืองแร่ สังขยา หมู่บ้าน ประมาณ ตะไคร้ กิโลเมตร ปลูกพืช ผักสวนครัว ปลอดภัย รถดับเพลิง ช่วยกัน เป่าขลุ่ย พรวนดิน ใส่ปุ๋ย ตะกร้า ตะกร้อ กล้าหาญ ตอนเย็น เปลวไฟ แปรงฟัน เก็บขยะ กวาดขยะ เกรงกลัว ร่วงหล่น กรวดทราย บนถนน กลีบบัว อาคารเรียน หน้าเสาธง กลางคืน ไส้กรอก ครกหิน ข้าวเกรียบ วงกลม ครีบปลา เกล็ดปลา ครอบครัว สรงน้ำ มะพร้าว